วันนี้เรามาบริจาคของกันนะทุกคนช่วยน้ำท่วมจังหวัดชัยภูมินะครับ วันนี้เราเอาเรือมาด้วย แต่ว่าตอนนี้เรามา survey ทางก่อนนะครับ เพราะว่า
มีแต่พูดไม่ขนของไอ้เหี้ย
รถคันกูยกมันเมื่อกี้หมด ในการทำบุญครั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ที่แบบว่าโอนมาสนับสนุนนะครับด้วย
เดี๋ยวพี่จะลองขับเรือด้วยความเร็วสูงชนบ้านคนผู้ยากไร้ดูไหม
เฮ้ยอย่าทำเขาเถอะน่าสงสารมากทุกคนเห็นแล้วแบบสลดใจอะครับว่า แบบว่าเข้าไปในหมู่บ้านอะแล้วก็อ่า นั่งอยู่บนหลังคาครับยายแก่ๆนั่งหนาวอยู่บนหลังคานะครับ ทุกคนแบบว่าน้ำเนี่ยท่วมมิดหลังคาเลยนะทุกคนนะอันนี้ก็อยู่ในพื้นที่ชัยภูมินะทุกคนนะ โอเคครับคุณโนก็ต้องขอกราบสวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่บ้านเกมนะครับผม The Baby Wave วันนี้เรามาบริจาคของกันนะทุกคนช่วยน้ำท่วมจังหวัดชัยภูมินะครับ วันนี้เราเอาเรือมาด้วย แต่ว่าตอนนี้เรามา survey ทางก่อนนะครับ เพราะว่า
มีแต่พูดไม่ขนของไอ้เหี้ย
โอ้โห รถคันนึงกูยกมันเมื่อกี้หมดแล้ว
เอาต่อแถวต่อแถวต่อแถวป้าป้าพี่นะ
เอาไปสะพานไปสะพาน สะพานมาเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คือเมื่อกี้นะครับทุกคนก็แบบว่าน้ำลึกมากประมาณ
ทีละสาม
เข้ามาบ้านเกมอ่ะครึ่งเอวอ่ะ ครึ่งเอวอ่ะคิดว่าประตูรถอ่ะประมาณนี้ บุกกันเข้ามานะครับผมตอนนี้บ้านบ้านเกมอยู่กลางเกาะเลยใช่ไหมออดี้ เอา เลยเลยดีเหรอ
ระวังลูกเลย
ลูกเอาหัวโขกดีกว่าลูกอยากช่วยไอ้ตัวเล็กอยากช่วยครับทุกคน อันนี้ออดี้
เหลือเล็กกระซอยอ่ะเหลือเล็กกระซอยถอยเลย
ปวดเยี่ยว เฮ้ยเล็กแต่ซอยปวดเยี่ยวทันทีเหรอ
ปวดเหี่ยวปวดเหี่ยว
โอ้โห
ปวดเหี่ยว
นาแดงเนี่ยลูก นี่ทุกคนเราก็ต้องทำงานเป็นระเบียบนะครับผมก็ ร่วมมือกันดีกว่านะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปดูตรงจุดที่
กูไม่อยากจะโชว์ความฟิตของกูหรอก
เรา เอาเรือลงเลยดีกว่านะครับ
นี่นี่นี่
มึงมายกนมเนี่ย
เหมือนแห้งแล้วไม่จิ๋วใส่พลังไปแล้ว
ก็เดี๋ยวแพ็คของกันนะทุกคนนะเดี๋ยวตัดภาพไปตรงที่น้ำท่วมกันอีกรอบนึงแล้วกันไป ครับคนดูเราก็จะทำการแพ็คของเป็นถุงยังชีพนะครับผมมาม่าก็จะใช้เป็นประมาณถุงละสี่ห่อนะทุกคนนะ สี่ห่อวัวกับโจ๊กอะไรเงี้ยโจ๊กคงโจ๊กครับ สองสามกล่องก็ยัดเข้าไปนะทุกคนเราก็ บอกเลยว่า ไม่ได้โลกสวยและไม่ได้อยากสร้างภาพอะไรหรอกครับเพราะเราทำจริงนะครับทุกคนนะเราทำจริง
เฮ้ยจะจะตูดอะเหม็นนะ
เนี่ย
นะตูดอะเต็มหน้าหนูเลยอะ
อ๋อพี่เปียกน้ำครับขอโทษทีปลากระป๋องก็แบบว่าอย่างละสี่นะครับผมอย่างละสี่แล้วก็มีน้ำมีอะไรก็นมด้วยนะครับมีขนมปังหลังรถอีกเดี๋ยวเราขนลงมาอีกนะทุกคนอันนี้ก็อ่างบประมาณในการทำบุญครั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ที่แบบว่าโอนมาสนับสนุนนะครับด้วย
เดี๋ยวพี่จะลองขับเรือด้วยความเร็วสูงชนบ้านคนผู้ยากไร้ดูไหม
เฮ้ยอย่าทำเขาเถอะเขานั่งอยู่บนหลังคาแล้ว
เอาเลยพูดได้พูดได้
ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่แบบว่าช่วยสมทบทุนในการทำบุญครั้งนี้นะครับ ยอดทั้งหมดสามหมื่นนะครับผมก็ได้ของครบนะครับ ชัดเจนใบเสร็จมีหมดนะครับทุกคนนะ อ่า อ่ะเดี๋ยวเราไปเอาเรือเลยดีกว่าไป นี่ทุกคนดูดิตอนนี้เรานั่งอยู่บนเรือ น้ำมันเยอะมากนะครับทุกคนก็แบบว่าเรามานั่งตรงตูดเรือเพราะว่าอยากให้มันกดท้ายเรือไว้นะทุกคนเนี่ย เอ้ยเนี่ยลุงเอ็กลุงเอ็กกับสจดูดิแรปเตอร์เขาดิน้ำท่วมหน้าเลยอ่ะเออแต่ว่าตอนนี้เรือน้ำก็ยังไม่ถึงเรือนะทุกคนนะเทรลเลอร์ก็ถือว่าจมไปนิดนึงนะฮะเออ วิ่งกลางๆนะเอ็มนะ <laughs> หน้ามิดอ่ะเออเราจะเข้าไปในเมืองนะครับแล้วก็จะเอาเรือไปส่งของนะครับน้องๆเพราะว่าของอ่ะในเมืองอ่ะเยอะแล้วนะครับผมตอนนี้ของอ่ะเยอะแต่มันไม่มีเรือขนส่งนะทุกคนนะเราจะเอาเจ็ตสกีของเราเข้าไปนะครับทุกคน เออเราจะเอาเข้าไป ก็ประมาณนี้ดูดิ น่าสงสารมากทุกคนเห็นแล้วแบบสลดใจอะครับว่าน้องเขาบอกว่าเมื่อวานเนี่ย แบบว่าเข้าไปในหมู่บ้านอ่ะแล้วก็อ่า นั่งอยู่บนหลังคาครับยายแก่ๆนั่งหนาวอยู่บนหลังคานะครับทุกคนแบบว่าน้ำเนี่ยท่วมมิดหลังคาเลยนะทุกคนนะอันนี้ก็อยู่ในพื้นที่ชัยภูมินะทุกคนนะ เออ เอาจริงๆแล้วก็คือพวกเราอ่ะมีเรืออยู่แล้วเราเล่นกันอ่ะเราเล่นอยู่แล้วนะครับทุกคนเราก็ต้องเอามันมาใช้เพื่อให้มันเกิดประโยชน์ด้วยนะครับทุกคนเรือเออประมาณนี้ ก็เดี๋ยวเราไป ชมคลิปยาวๆเลยนะครับทุกคนไปชมคลิปตอนที่เราเอาเรือเข้าไปช่วยผู้คนในเมืองนะครับผมตอนนี้ในเมืองแบบว่านี่เลยน้ำเท่าคอเลยนะครับในเมืองอยู่ประมาณเมตรเมตรแปดสิบนะครับเมตรเจ็ดสิบเมตรเจ็ดเมตรเจ็ดสิบเมตรแปดสิบนะประมาณนี้นะทุกคน นะตอนนี้ก็มันจะไม่ลึกอยู่ช่วงหนึ่งแล้วหลังจากนั้นมันก็จะตื้นแล้วนะครับโอเคครับทุกคนไป เนี่ยครับทุกคนตอนนี้เราก็เอาเรือเข้ามาในเมืองนะครับทุกคนดูน้ำดิครับถ้าไม่มีรถสูงลากนะครับผมหมดสิทธิ์นะทุกคนนะ ดูดิครับเป็นคลื่นเลยนะครับผมก็ข้างหน้าก็เป็นแก้มกองซิ่งนะครับผม เอ๊ะได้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  ไอชามไม่ชามนั่งอยู่บนหลังคาเลย มีรถสวนมานะทุกคนนะ เฮ้ย
ว่าไงลูกพี่
เนี่ยดูดิตอนนี้เรือเราเนี่ยลงได้ขี่ขี่ได้สบายเลย
ใช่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 
ตอนนี้เรือเราขี่ได้เลยนะครับทุกคนแต่ว่าเราจะ เราจะเข้าไปในเมือง นะครับก็ ตอนนี้เขาบอกว่าของในเมืองเยอะนะครับผมแต่ไม่มีเรือเอาเข้าไปนะครับตอนนี้เราก็กำลังเอาเรือเข้าไป เราอยู่ที่ชัยภูมินะตอนนี้กำลังจะเข้าไปกลางเมืองนะทุกคนนะ ไปเดี๋ยวเราไปอัปเดตสถานการณ์ให้น้องๆดูเรื่อยๆนะครับทุกคนนะครับนี่นะครับคุณดูตอนนี้เราก็อยู่ที่ เขาเรียกว่าอะไรวงเวียน
วงเวียนเจ้าพ่อ
วงเวียนเจ้าพ่อพญาแล
ใช่
เออตรงนี้เลยนะครับนี่ก็คือกลางเมืองชัยภูมิเลยนะทุกคนนะตอนนี้เราก็อยู่บนเจ็ตนะทุกคนเราจะเอาข้าวกล่องไปแจกข้างในเพราะว่า เราแจกไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็แบบว่า ไม่พอนะครับผมเพราะว่า คนยังไม่ได้ก็เยอะใช่ไหม
ใช่
เออก็เดี๋ยวเราจะไปไปที่โรงเรียนอะไรนะ
โรงเรียนชัยภูมิภักดีชุมพลเนี่ยขวามือ
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในไปแจกข้าวกันนะทุกคนนะ ตอนนี้ตรงนี้นะครับระระดับน้ำลึกประมาณ
หน้าอก
เมตรหนึ่งเมตรยี่สิบ
ใช่ประมาณนั้น
ประมาณเมตรยี่สิบถึงเมตรสามสิบนะทุกคนนะ ก็ถ้าไม่มีเจ็ตก็ ต้องลำบากพี่พี่ทหารเขานะครับเพราะว่าเข็นเรือไปเรือมานะครับผม อันนี้เราเอาเจ็ตเข้ามาเพื่อแจกข้าวข้างในนะทุกคน แล้วก็มีชุดหนึ่งนะครับผมที่เขาแจกข้าว อ่า โอเคนะครับน้องๆก็สำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พี่ยักษ์ด้วยนะครับเราจะอยู่ชัยภูมิอีกประมาณสองสามวันนะทุกคนเราจะช่วยแบบเต็มที่ เต็มที่เต็มเหนียวเลยนะครับเราจะช่วยแบบเต็มเต็มสุดๆเลยนะครับทุกคนเพราะว่า พี่น้องเราก็เหมือนคนไทยด้วยกันเนาะถ้าไม่ช่วยกันจะไปช่วยใครได้ใช่ไหม
ครับ
ค่ะเราเติมน้ำมันเล่นเรายังเล่นเลยอันนี้เรามาทำประโยชน์หน่อยนะครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ใช่
subscribe พี่ยักษ์เยอะๆนะครับวันนี้พี่ยักษ์ก็พาน้องๆมาแจก ของนะครับผมก็นะครับ เมืองชัยภูมิประชาชนเมืองชัยภูมิก็ขอให้ สู้ผ่านพ้นไปได้ดีสู้กันไปนะครับทุกคนก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ